สวัสดีครับ มาพบกันเช่นเดิม วันนี้ที่สวนสมเด็จ การใช้ศอก ปราณีตมากนะครับ เราจะต้องเข้าใจว่า ตรงที่ใดที่ไป กระทบกับ เป้าหมาย นะครับและกระทบกระทบแบบ หักกลับอย่างนี้หรือกระทบแบบไปงี้นะครับ อันนี้เป็นลักษณะการ จากนี่แขนเนี่ยจะตั้งเก้าสิบองศาตลอดเวลานะครับ ตั้งเก้าสิบองศาตลอดเวลาแล้วจะไปลักษณะนี้ แต่ถ้าเป็นศอกตัดดูนะครับ ศอกตัดเนี่ย แขน ท่อนบน จะหักเข้ามาอย่างนี้ เราหมุนลักษณะนี้ความต่างของศอกตัดกับศอกเฉือน ศอกเฉือนเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับหมุนจากนี้มาหมุนยังไงก็แล้วแต่มันจะออกมาลักษณะนี้เป็นเก้าสิบองศาตลอดแต่ถ้าเป็นศอกตัดนี่หมุนมานี่ปั๊บเราหักกับหักเลย มือขวานะครับเราใช้มือซ้ายมือขวาก็แล้วแต่ มือเนี่ยจะเข้ามาสัมผัสที่ไหล่นะครับหมุนกันมานี่คือศอกตัดแต่ถ้าศอกเฉือนนะครับ ศอกเฉือนลักษณะนี้มือนี่จะไม่กลับมาที่ไหล่ เฉือนลักษณะนี้แต่ตัวนี้ถูกเหมือนกันนะครับตรงศอกนี่ถูกเหมือนกัน เห็นไหมฮะ เหมือนกับคู่ต่อสู้อยู่นี่แล้วเราต่อยคู่เนี่ยทำเงี้ย ต่อยคู่ต่อสู้เท่านั้น นะครับ แต่ว่าเน้นที่ตรงนี้ดูดูนะครับเมื่อกี้ เราจด นะฮะลักษณะนี้ขออนุญาตจดใช้จดด้วยซ้ายนะครับซ้ายออกนะครับ เอาซ้ายออกเพราะฉะนั้นเวลานั่นขึ้นมาเราต่อยเนี่ย หมุนมาขวาหายใจ หมุนมาทางขวา หายใจบิด เห็นไหมฮะนี่คือศอกเฉือนนะครับ ลักษณะการใช้ศอกนี้ตั้งศอกยักกลับเข้าอย่างนี้นะครับเอามาอีกทีหนึ่ง หายใจ อย่าลืม อะไรก็แล้วแต่หายใจแถมหนักหัดเอว